ไม่ได้มีแค่ชาวจีนนะคุณผู้ชมมีชาวอิสราเอลด้วยที่ไม่ได้เข้ามาท่องเที่ยวแต่ปรากฏว่าแอบเข้ามาทำงานผิดกฎหมายเรื่องนี้เนี่ยตำรวจยังคงเดินหน้าปราบปรามเครือข่ายชาวอิสราเอลที่แฝงตัวเข้ามาทำธุรกิจผิดกฎหมายบนเกาะพะงันอย่างต่อเนื่องล่าสุดเนี่ยเข้าไปจับกุมกลุ่มมัคคุเทศก์เถื่อนมีทั้งคนไทยและก็ชาวอิสราเอลครับหลังจากมัคคุเทศก์เถื่อนกลุ่มนี้เนี่ยเขานำนักท่องเที่ยวขับรถ ATV ชมธรรมชาติแล้วก็ไปพบพฤติการก็คือไปเชื่อมโยงกับบริษัททัวร์ที่อาจจะเข้าข่ายนอมินีของเครือข่ายต่างชาติรายใหญ่ด้วยครับ ตำรวจท่องเที่ยวเกาะพะงันร่วมกับตรวจคนเข้าเมืองและฝ่ายปกครองเมื่อวานนี้สนที่กำลังตรวจจับกลุ่มกลุ่มมัคคุเทศก์เถื่อนทั้งคนไทยและก็ชาวอิสราเอลครับขณะที่นำนักท่องเที่ยวขับรถ ATV ชมธรรมชาติแบบนี้หลังจากได้รับร้องเรียนผ่านสายด่วน 1155 จากการไปตรวจสอบเนี่ยพบว่ากลุ่มผู้ถูกจับกุมเนี่ยทำหน้าที่นำเที่ยวครับโดยไม่มีใบมัคคุเทศก์แล้วก็ชาวต่างชาติที่เข้าร่วมขบวนการก็ไม่มีใบอนุญาตในการทำงานด้วยเหมือนกันเจ้าหน้าที่จึงมีการแจ้งข้อหาตามพรบธุรกิจนำเที่ยวและมัคคุเทศก์รวมถึงกฎหมายแรงงานต่างด้าวพร้อมกับมีการยึดรถ ATV แล้วก็รถบักกี้รวม 11 คันเป็นของกลาง จากการสอบสวนขยายผลเนี่ยไปถึงบริษัทที่ว่าจ้างเนี่ยพบว่าจดทะเบียนในชื่อคนไทยแต่มีสามีเป็นชาวอิสราเอลครับจากการตรวจสอบเนี่ยเจ้าหน้าที่เขาเชื่อว่าลักษณะน่าจะเข้าข่ายเป็นนอมินีของเครือข่ายชาวอิสราเอลใช้ชื่อภรรยาที่เป็นคนไทยเนี่ยเปิดบริษัทแต่ว่าจริงๆแล้วคนประกอบธุรกิจคนพานำเที่ยวต่างๆเป็นชาวอิสราเอลครับที่ดำเนินธุรกิจท่องเที่ยวในพื้นที่เกาะพะงันโดยไม่ถูกต้องตามกฎหมายแล้วก็ มุ่งหวังจะให้บริการนักท่องเที่ยวชาวอิสราเอลเป็นหลักด้วยนะครับคือเน้นเฉพาะนักท่องเที่ยวชาวอิสราเอลเพราะว่าพูดภาษาเดียวกันทั้งนี้เนี่ยเจ้าหน้าที่บอกว่าอยู่ระหว่างการตรวจสอบเส้นทางการถือหุ้นแล้วก็ขยายผลไปยังเครือข่ายต่างชาติอื่นๆในพื้นที่เพิ่มเติมด้วย หากพบความเชื่อมโยงจะดำเนินคดีอย่างเด็ดขาดเพื่อเป็นการปราบปรามขบวนการต่างชาติที่แฝงตัวทำธุรกิจผิดกฎหมายและก็สร้างความเชื่อมั่นให้กับการท่องเที่ยวไทยด้วยจริงๆแล้วก่อนหน้านี้ชาวอิสราเอลก็เคยถูกจับกุมที่มีการเปิดร้านให้เช่ารถจักรยานยนต์ต่างๆนี่ก็ล่าสุดเนี่ยคุณผู้ชมคือเปิดบริษัทนำทัวร์แล้วนะครับเจ้าหน้าที่ตำรวจบอกว่าเดี๋ยวต้องตรวจสอบเพิ่มเติมเพราะเชื่อว่าไม่ได้มีแค่ในพื้นที่เกาะพะงันแต่ว่าพื้นที่อื่นๆก็น่าจะยังมีด้วยนะครับ
คุณผู้ชมส่งกำลังใจให้กับตำรวจไทยกันมาเยอะเลยนะครับ บอกว่าทำตำรวจไทยสู้ๆแบบนี้นะครับ ก็ส่งกำลังใจกันมาเยอะมาก ยังไม่หมดครับ หลายคนอาจจะบอกว่าตำรวจไทยอะไรก็ต้องทำได้เหมือนกันนะครับ เมื่อกี้นี้มีทั้งจับคนจีนไลฟ์ขายพระเครื่อง จับไกด์เถื่อน